สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับช่องอ๋อมแอ๋มลำเพลิน Official นะคะ หลังจากอ๋อมแอ๋มพักฟื้นรักษาตัวมาเกือบหนึ่งอาทิตย์เต็มๆค่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็วันนี้มาส่งข่าวส่งข่าวค่ะ อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันดีนะคะว่าอ๋อมแอ๋มจะได้ไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ อ่า ก็จะมีน้องอุ๋งอิ๋ง มีบอสโจ มีพี่เข็มกมลชัยนะคะ มียายแหลม มีน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ ที่จะร่วมไป on tour ทางญี่ปุ่นนะคะ พี่น้องคะ หลายท่านถามเข้ามาเยอะเหลือเกินว่า แล้วน้องอุ๋งอิ๋งไปกับพ่อเอกสองคน แล้วไม่มีผู้ติดตาม ไม่มีผู้ดูแล แล้วน้องจะอยู่ยังไงนอนยังไงนะคะ อ๋อมแอ๋มค่ะ ขออาสาค่ะ ในการดูแลน้องอุ๋งอิ๋งในทริปนี้นะคะ จักไผสิดูแลไผล่ะค่ะ เอื้อยสิดูแลน้องหรือน้องสิดูแลเอื้อยนะคะ ก็คือ อ่า นอนนำกันนะคะ สี่อ จะนอนด้วยกันนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะ แล้วก็จะซอยเบิ่งแยงกันค่ะ ดูแลกันตลอดทั้งทริปเลยนะคะ มาส่งข่าว ส่งข่าวนะคะ สำหรับอ๋อมแอ๋มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสียงก็กลับคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ได้ ได้พักฟื้น แล้วก็สภาพร่างกายก็พร้อมที่จะ อ่า ทำงาน พร้อมที่จะฝึกซ้อมแล้วนะคะ แต่ว่าไปรอบนี้ค่อนข้างที่จะนานมากๆนะคะ สี่ถึงสิบเอ็ด กันยา ทาง ทางโดมก็คือสิบ่ได้ซ้อมนำหมู่นะคะ กลับมาอีกทีก็ประมาณที่สิบ สิบสอง จั่งสิได้มาซ้อมโชว์ ซ้อมรันโชว์ อ่า ทุกอย่างนะคะ ภายในอาทิตย์เดียวนี้อ๋อมแอ๋มก็ ก็ต้องเฮ็ดให้มันได้ เพราะว่าตอนนี้ก็ช่วงเวลาที่พักฟื้นค่ะ อ๋อมแอ๋มก็ท่องกลอนลำ แล้วก็ท่องเนื้อเพลง ท่องเพลงคอนเสิร์ต ท่องเพลงเต้ยได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่ไปซ้อมใส่ดนตรีสด แล้วก็ไปซ้อมใส่หมู่นะคะ ก็คิดว่าบ่ บ่เกินความสามารถนะคะ หลังจากกลับจากญี่ปุ่นมาก็ฝากพี่น้องช่วยเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อค่ะ ตอนแรกไม่มีน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่ว่าไปญี่ปุ่น พอวันปฐมนิเทศนะคะ ก็เลยชวนน้องว่า อีหล่า อีหล่าคือบ่ไปญี่ปุ่นนำแหน่ พี่อ๋อมแอ๋มบ่มีหมู่เดะ เพิ่นก็เลยว่าหล่าอยากไป เดี๋ยวหล่า เดี๋ยวหล่าสิลองไปคุยกับแม่เบิ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งวัน มีรายชื่อน้องอุ๋งอิ๋งมา หนูแบบดีใจมาก เพราะว่าไปทริปนี้คือไปน้อยคนมาก มันไม่เหมือนไปทริปฮ่องกงนะคะ ไปทริปนี้จะไปแค่ แค่สอง ไม่ถึงสิบคนนะคะ ก็เลยแบบอยากมีหมู่ เพราะแม่น่ะบ่มีหมู่เลย เพื่อนที่เป็นผู้หญิงก็ไม่มีใครไป อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าน้องอุ๋งอิ๋งไปนี่อย่างน้อยน้อยเราก็มี เราก็มีน้อง แล้วก็ได้นอนนำกัน แล้วก็ได้เบิ่งแยง ได้ดูแลกัน ก็น่าสิ น่าสิโอเคมากมากเลยค่ะ ก็ฝากพี่น้องทางญี่ปุ่นนะคะ จั่งติดตามให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าพิกัดไหนยังไงแบบไหนนะคะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป on tour ญี่ปุ่นในรอบนี้เด้อค่ะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้วงหนึ่งค่ะ เปิดวงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ แล้วเจอกันนะคะ เดี๋ยวตลอดทั้งคลิปอ๋อมแอ๋มก็จะพยายามถ่ายคลิป แล้วก็ถ้ามีจังหวะก็จะไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ ได้เห็นได้ดูแล้วก็อัปเดตว่า อั่น สี่ อ นี่อยู่กันจั่งใดน้อ <laughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ